ลาบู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  นี่กล่องสุ่มบูบูค่ะทุกคนมาเปิดกล่องสุ่มกันอีกแล้วนะคะคราวนี้เป็นกล่องสุ่มบูบูค่ะทุกคนดู มีสีเยอะมากเลยค่ะทุกคนเอาสีอันไหนก็ได้นะคะ ชอบทุกหมดเลยชอบทั้งอันเลยค่ะยกเว้นสีนี้ไม่ชอบสีนี้ค่ะทุกคนนะ วันนี้เป็นเซตเซตลาบูบูนะนี่ อืม อืม คราวนี้เรามาแกะกันค่ะ คราวนี้จะรีบแกะนะเพราะว่าคราวนี้ตื่นเต้นมากเราทำเองทั้งหมดเลยนะทำจากกระดาษ เอ สี่ นะ โอ้ทุกคนอยากได้สีไหนเอ่ยเราอยากได้สีเขต เอ่ม นี้นี้สองอันนี้ไม่ค่อยอยากจะได้ค่ะทุกคนเรามาแกะกันเลยแกะตรงนี้นะ โอ้ อันนี้จะไม่มีป้ายให้บอกนะ แบบเป็นอย่างนี้เลย เหมือนมันแบบว่าแบบพองๆเยอะนะ มาแกะกันเลยค่ะนี่คือกล่องสุ่มบูบูนะทุกคนอย่าลืมค่ะบูบูแกะกันนะหนึ่งสองสาม ฮะ อึ๊บ เอ๊ะ เออ ชมพูค่ะทุกคนดูนี่บูบู บูบูอะไรเนี่ย กล่องสุ่มบูบูค่ะทุกคน นี่บูบูค่ะทุกคนเข้าไปนี่ นี่กล่องสุ่มนี่คือ บูบู นี่เราได้สีชมพู ได้สีชมพูค่ะทุกคน เย้ แต่ว่าน้องควรจะเก็บอืม อืม อืม อืมบูบูเยอะมาก นี่ค่ะบูบูค่ะบู บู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  ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะ พร้อมลองบูบูของเรา นี่ สแฮน สแฮนอะ อันนี้เป็นทำไมไม่รู้นะ อันนี้เป็นลาบูบูตัวแรกของเราค่ะทุกคนอันนี้ตัวที่สอง ตัวที่สามบูบู ไม่ใช่อันนี้ตัวที่สาม ตัวที่สี่บูบู ขนนุ่มมากเลยอะทุกคนดูดีเราทำตั้งใจทำกล่องมามากมากเลยนะ กว่าจะทำเสร็จเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณสองวัน เอาน้องเก็บเถอะสงสารน้อง นี่อันนี้ก็จะมีนี่ตัวให้เปิดด้วยนะเอาน้องเก็บไว้งี้เยอะ <laughs> ฉันบ๊ายบาย